สวัสดีค่ะเฟยคนนะครับอยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคยครับแล้วอยู่ในเกม minecraft เช่นเคย อยู่ในซีรีส์ realismcraft นั่นเอง ซึ่งก็เป็นการรีใหม่นั่นเอง หรือว่าการเล่นใหม่เพราะ map ที่แล้วมีปัญหา เพราะเอ่อระบบมันไม่ทำงานนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้วก็มีอะไรมากมายเลย แล้วมีแบบว่า texture แล้วก็ animation ต่างๆ เพิ่มมาด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็แบบว่าเล่นของจริงแล้ว โอเค เราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เริ่มแรกเลยคือหาดทรายก็จะมีปลาดาวอยู่ด้วย ซึ่งก็มีอะไรแบบว่าตกแต่งแบบทะเลด้วยนะ มีปลาดงปลาดาว มีหงมีหอยด้วยนะ แต่อย่างที่บอกนะ อันนี้ก็คือเป็นที่สมบูรณ์แล้วนะ เมื่ออ่าโลกที่แล้วอ่ะ มันมีปัญหาก็คือพวก texture แล้วก็ระบบต่างๆ มันไม่เข้า เพราะนัดดันไม่ไปสร้างโลกของ mod นี้ไง ตอนนี้เราก็เลยมาสร้างของโลกของ mod นี้ก็ตอนนี้กลับมาปกติแล้ว ตัดไม้ทำ pickaxe ซึ่งแอนิเมชันก็เหมือนเดิมนะ เหมือนใน map ที่แล้ว map ที่แล้วก็เหมือนประมาณเนี้ย แต่เหมือนจะมีแอนิเมชันอะไรมากขึ้น มาเริ่มแรกเลยขุดหินก่อน แน่นอนว่านันเล่นเป็น อ่าผจญภัยนั่นเอง ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดนะ ถ้าเล่นเอาชีวิตรอดก็จะเป็นการแบบว่าชีวิตรอดนับวันไปเรื่อยๆว่ารอดกี่วันอะไรประมาณนี้อย่างเช่นร้อยวัน แต่ด้วยความที่เราทำเป็นผจญภัยอ่ะก็เราก็จะไปเรื่อยเลยทีนี้ ไปสำรวจโลกกว้างไปที่นั่นที่นี่บ้างอะไรประมาณนั้นนั่นเองโว้นี่ต้นมะพร้าวแต่เนี้ยทำไมต้นสูงจัง สุดแล้วอ่ะ โอเคนะว่าประมาณเท่านี้ก็พอละ ไปขุดเอ่อทองแดงต่อดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีเหล็กก็เอาทองแดงไปก่อนแล้วกัน โอ้ ได้มาแค่อันเดียวเองอะสิ่งที่เราชอบอยู่อย่างนั้นก็คือแอนิเมชันใน mod เนี้ย คือมันดีมากๆเลยนะ เวลาแบบโจมตีหรือฟัน monster แบบเนี้ย มันมีแอนิเมชันตอนเดินแบบต่อสู้ถือดาบด้วยอ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบก็คือสภาพแวดล้อมอ่ะ อันนี้คือดีมากๆเลยนะ เวลาที่เราจะเข้าป่าหรือผจญภัยอ่ะ ไปที่ต่างๆอ่ะ มันมีอย่างเช่นแบบดอกไม้ ต้นไม้ดูสมจริง แล้วก็มีพวกสัตว์ป่าเพิ่มมาด้วยนะใน mod เนี้ย ซึ่งเราก็ได้ไปดูตัวอย่างมาแล้ว โอ้โห สัตว์เยอะมากๆเลย mod นี้ ก็หวังว่าคงจะเจอพวกตัวอะไรแบบเยอะๆนะ ซึ่งตอนนี้นะก็เจอควาง ซึ่งเนาะอยากจะรู้จังเลยว่ามันกินเนื้อควางได้ไหม ควางมานี่อ้าวอ้าวควางตื่นเต้นควางตื่นเต้นหมุนใหญ่เลย ควางขอกินเนื้อหน่อยควาง ควางนี่แน่อ่าเราได้เนื้อมา เอ๊ะได้ได้เขามานี่แล้วมีผีเสื้อด้วยอ่ะ อันนี้เราชอบอ่ะ คือบรรยากาศมันดีมากๆเลยนะ และอีกอย่างคือนักก็จะไปเปิดกราฟิกอีกอันหนึ่งนะแต่ แบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะแต่ถ้าเปิดจริงก็ น่าจะไม่ไหวอะน่าจะแหลกอยู่ โอเคทุกคนตอนนี้นะก็ได้เจอเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองซึ่งนั้นก็จะสามารถ craft เป็น pickaxe ได้นั่นเองเพื่อมาขุด เหล็กให้ได้ไวขึ้นในพวกแร่ต่างๆ ซึ่งพอนับปรับเป็นมุมมองนี้มันก็ อืมยากอยู่นะ ที่จริงนะก็จะแบบว่าเล่นมุมมองเนี้ยแต่ดูแล้วไม่น่าไหวอะ แล้วก็ลองใช้ใช้ไปเพราะ เอ่อมุมมองนี้นะไม่ค่อยได้เล่นเลย นี่ไงแร่เหล็กเต็มเลยเอ๊ะข้างล่างนั่นอะไรอะ อ๋อ creeper โอ้โหเดี๋ยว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 ก่อน อ้อยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนแต่ว่านะเห็น monster เยอะมากๆเลย ขึ้นในน้ำก่อน ตอนนี้ท่านน่าจะยังสู้กับ monster ยังไม่ไหวนะขอไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้แร่อะไรอ่ะ มันเหมือนทองแดงแต่มันก็ไม่ใช่แร่ทองแดงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวไปค่อยดูแล้วกัน แต่ตอนนี้เป็นเวลาตอนคืนแล้วนะว่าเราต้องหาที่พักอย่างด่วนเลย พอเราได้เอ่อไปดูเรื่องราวมันนิดหน่อยนะว่าที่ใน mod นี้เราเรียกว่าโลกดีกว่าในโลกนี้มันเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเราเห็นอะไร หมู่บ้าน ทุกคน แล้วเจอหมู่บ้านแล้วก็เจอฟอบบี้ถือสะพายเป้ด้วยโอ้แต่ monster เยอะ ไปดูดีกว่าเจอหมู่บ้าน เย้นะเจอหมู่บ้านคืนนี้เรารอดแล้ว ตอนนี้นะทุกคนเราได้ที่ซุกหัวนอนแล้วซึ่งเราจะมานอนในปราสาทนี้แหละน่าจะปลอดภัยสุดละ นี่ไงชั้นสองมีที่ว่างจริงด้วย โอเคเรียบร้อยเตียงสีชมพูด้วย คืนนี้นอนหลับสบายแล้ว ฝันดีทุกคน เจอกันตอนเช้า นอนแล้วอ่าหลับสบายตื่นเช้ามาจะได้ทำงาน อ่าตื่นเช้าอย่างไวเร็วกว่าที่คิด ไหนไปดูซิว่าแร่ชมพูที่เราได้มาคืออะไรอ่ะ เนี่ยนะ salt crystal เหรอ อ๋อเกลือคริสตัล นัดว่าน่าจะเป็นพวกเกลือชมพูหรือเปล่านะที่เขาชอบเอามาใส่ในแปรงสีฟันน่ะที่เขาบอกว่าเกลือชมพูอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ตอนนี้น้องยังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นัดเดาว่าน่าจะเอาไปทำพวกอาหารหรือเปล่า เราโชคดีมากเลยนะได้เจอหมู่บ้านเนี่ยถึงอาจจะไม่ได้เป็นหมู่บ้านใหญ่ขนาดนั้นนะ แต่ก็โชคดีมากเลยที่เราได้เจอหมู่บ้านซึ่งคืนแรกนะก็ผ่านมาได้หวุดหวิดเลย จะได้แบบไม่ต้องหลบถ้ำแล้วนะมีบ้านแล้วตอนนี้ถึงจะเป็นบ้านชั่วคราวก็ตามอ่ะ แต่จะว่าไปทำไมมันมีสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่ทำไมชาวบ้านเขาเอาสัตว์มารวมกันไม่เข้าใจอ่ะ ส่วนชาวบ้านจากที่นั้นเห็นนะก็น่าจะเป็นชาวบ้านปกติอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มหรือเปล่า แต่ตอนนี้ขอเตรียมตัว ไปทำการ craft ขนมปังแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะลงถ้ำดีกว่านะ ทุกคนมันมีสิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาใหม่ด้วยก็คือเคียวตัดข้าว ซึ่งก็น่าจะเป็นเคียวนะ ที่สามารถโจมตีระยะวงกว้างได้ แล้วก็มีค้อนด้วยซึ่งค้อนนะก็ไม่รู้ว่าเอาไว้สำหรับขุดแร่หรือเปล่านะเอ่อไหนลองตรงนี้สิ ลองทดสอบหน่อย โอ้นั่นไงมันว่าแล้ว อุ้ย ทุกคนนะว่าคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านแน่ๆเลย เอ่มนะว่านะรีบรีบซ่อมก่อนแล้วกัน ก่อนที่เขาจะไปฟ้องหัวหน้าหัวหน้าหมู่บ้านแล้วไล่นั้นออก โอเค เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อย่าไล่ผมออกจากหมู่บ้านนะ ผมไม่อยากไปอยู่ที่อื่น ทุกคนนะว่านะชอบเคียวนะทำไมเคียวมันเท่จังเลย เวลาถือดูดิ โอ้ดูดิ เนี่ย เวลาฟันมันก็ฟันมีแบบ เอ่อเอฟเฟกต์ด้วยนะ เห็นไหมเออเดี๋ยวนะเราถือเคียวนะคิดถึงเอ่ออนิเมะเรื่องหนึ่งอะที่แบบว่ามันชอบถือเคียวชื่อว่าอะไรนะโฟอีเตอร์ปะถ้าจะไม่ผิด แล้วกลายเป็นโฟอีเตอร์ไปแล้วถือเคียวขึ้นมาแล้วมีพลัง โอเค ทุกคนนะพร้อมไปล่าแม่มดแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ อะไรด้านขวานะเราว่าเราเห็นอะไรด้านขวาเรืองแสงนะอ้าวแล้วก็มันตายแล้วด้วยอะไรอะ่ะ เดี๋ยวกันนะนัดอ้าวเดี๋ยว craft ผิด เราจะ craft torch แต่ไม่ craft เอ่อโต๊ะ craft โอ้แล้วก็ท็อตมีเรืองแสงด้วยแฮะ จากใน map ที่แล้วมันไม่มีเรืองแสงไงนี่มีโอ้อันนี้คือเจ๋งเลยล่ะ เราจะได้แบบว่าไม่ต้องปักท็อตบ่อยเพราะถือท็อตแล้วก็เห็นแสงนี่ไงมีเอ่อทองคำด้วยตรงนี้ แต่ข้างล่างยังไม่กล้าลง แล้วว่าเราไปสำรวจตัวอื่นต่อดีกว่า โอ้โห ทางนี้ก็ไม่น่าสำรวจเลย เอ๊ะอันนั้นอะไรแดงๆอะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว creeper มา มาเดี๋ยวลองใช้เคียวฟันทีหนึ่งสองครั้งแล้วก็สามครั้งสี่ก็โอ้โห มาสองโอ้อู้ไม่ตายได้ไง โอ้ทุกคนดูเลือดนะดิเนาะอะไรมารอดเนี่ย โอ้รอดได้ไงเนี่ย โอ้ยไม่ไหวแล้วกินข้าวอะหิว เอ๊ะทุกคนนั่นมันตัวอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นซอมบี้แต่ทำไมใส่ชุดเกราะแปลกๆอย่าบอกว่าตัวแดงๆที่เราเห็นคือตัวนี้หรือเปล่า เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หรืออะไรด้วยอ่ะ ชุดมันเหมือนทองแดงเลยแต่ไม่ใช่อ่ะ ถ้านัตตีมันตาย มันจะเป็น drop ชุดเกราะมาให้เราหรือเปล่าเนี่ย ชุดเกราะจริงๆด้วย ได้มาสามชิ้น ไหนลองใส่สิเท่หรือเปล่า ว้าวเท่ เท่เลยเหมือนนะเป็นเอ่อ จักรกลอะไรสักอย่างนึงอะ แล้วก็มีแบบว่าเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยอะไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ให้เดินถอยหลังเดินข้างหน้าเอ้า โอ้โอเค โชคดีที่มาอยู่ในน้ำอะแต่เรามาดูชุดเกราะอีกทีสิ ชุดเกราะมันมันเท่มากเลยอะ เนี่ย เหมือนมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างด้วยนะแต่ชุดเกราะคือมันเท่มากเลยอะ โอ้โหจะมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ดีที่นั้นมีเคียวนะมาสามารถโจมตีเป็นหมู่คณะได้ไง โอเคเอ๊ะอันนี้มันปลาหมึกนี่ อ๋อไอ้ที่เรื่องแฝงที่นั้นเห็นก่อนหน้านั้นนี่คือปลาหมึก ปลาหมึกเรืองแฝง ดูคล้ายๆเหมือนเป็นหมึกกล้วยเลยนะ หน้าตาจะสมจริงไปไหนเนี่ย เหนือสิ่งอื่นใดนะบรรยากาศคือดีมากตอนคืนเนี่ย คือบรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมมา บรรยากาศยามค่ำคืนคือมันดีมากเลยนะ ไอเดี๋ยวเกาะมาแตกเหรอ ไม่จริงใช่ไหมอุตส่าห์จะเก็บเอาไว้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแตก ไม่เสื้อเราพังไปแล้วอะ อุตส่าห์จะเก็บเอาไว้ตั้งโชว์สักหน่อย แต่ตอนนี้กลับบ้านดีกว่าอย่า monster เยอะ ทุกคนน้องมีอะไรให้ดู อยากเห็นตอนที่น้องว่ายน้ำไหม นี่คือตอนที่น้องว่ายน้ำนะถือเคียวลากไปด้วยอะ อย่างเท่เลยอะ ถือเคียวแล้วก็ว่ายน้ำได้อะ โหนี่ไงน้ำบอกแล้วน้ำเป็น Soul Eater แต่จะว่าไปลองมาดูชุดเกราะดีกว่ามันอ่านว่าอะไรอะ มันอ่านว่า jumping boots น่ะหรือรองเท้าบูทกระโดดสูงส่วนอันนี้อ่านว่า sprinkler legging เหรอ ทุกคนไอ้ sprinkler legging มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นชุดประดาน้ำเหรอ หรือไม่ใช่แต่เดี๋ยวนะจะว่าไปนะไม่มีท็อตนี่นา ท็อตนะเพิ่งจะใช้กับในถ้ำไปแล้วอ่ะ งั้นทำเป็นฐานไม้ไปก่อนแล้วกัน ลองไปสู้กับ monster สักหน่อยดีกว่า ซอมบี้ creeper แล้วก็มี Enderman แล้วก็แมงมุม Enderman drop Ender Pearl ไหมโธ่เสียดายไม่ drop อ่ะ น่าจะ drop สักหน่อย เอ๊ะเดี๋ยวนั้นนั่น skeleton ถือเคียวเหรอ โฟไฟโครงกระดูกตัวนั้นน่าจะเป็น Soul Eater มาก่อนแน่เลย แล้วก็โดนพวกแม่มดสาบกลายเป็นโครงกระดูก จะว่าไปตรงนี้นะยังไม่ได้สำรวจเลยนี่นา เอ่อเดี๋ยวไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้มองหน้าอยู่ดีก็วิ่งมาตีนะคืออะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็จอดับไปซะงั้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะแล้วทำไม ชาวบ้านเป็นอ้อเอ้ยทำไมชาวบ้านเขาเป็นซอมบี้ล่ะ เมื่อกี้นะว่าไม่มีไม่มีใครเป็นซอมบี้นะ แต่อยู่ดีก็เป็นซอมบี้ได้อะ แปลว่าแสดงว่าถ้าชาวบ้านโดนซอมบี้กัด ก็กลายเป็นซอมบี้ได้ด้วยเหรอ แสดงว่านะต้องคอยปกป้องพวกเขาด้วยนะ ไม่งั้นที่หมู่บ้านนี้อาจจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างไปได้ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าหลังหมู่บ้านก็มีถ้ำด้วยนะ ตรงเนี้ย จากที่น้าเห็นแล้วคือถ้ำมันลึกด้วยนะ งั้นก่อนที่จะลงไปสำรวจงั้นขุดถ่านกันแล้วกันไหนๆก็เจอถ่านแล้ว โอ้ทำไมถ้ำมันดูน่ากลัวจัง แต่ประเด็นว่าถ้ำมันก็ใหญ่ด้วยนะ นี่ถ้าน้าตกไปนะน่าจะตายเลยเนี่ย แล้วเห็นอะไรเรืองแสงไหมนั่นคือ creeper นะ มี creeper ด้วยตรงเนี้ย อยากลงไปสำรวจน่ะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่น้องยังไม่มีชุดเกราะเหล็กนะก็ยังไม่สำรวจแล้วกันนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตั้งแต่ที่น้อง craft ค้อนยักษ์มาเนี่ย คือชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยนะ การขุดแร่เนี่ย คือน้องแค่ทำการกดค้างอย่างเงี้ย แล้วคือมันหายไปทั้งเก้าช่องเลยอะ่ะ คือมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายและดีมากๆเลยอะ่ะค้อนอะ่ะ แต่ข้อเสียคือเวลาขุดมันจะขุดช้าไปหน่อย แต่มันได้ถึงเก้าบล็อกอะ่ะ เนี่ยอย่าทุกคนดูนะ เนี่ยครั้งเดียวหายหมดเลยอะ่ะ เนี่ยค้อนมันดีอะ่ะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยสำหรับการสำรวจหาแร่เนี่ย เย้ ตอนนี้นะได้ pickaxe เหล็กแล้ว แล้วส่วนอีกอันหนึ่งที่เราจะ craft ก็คือ ชุดเกราะแล้วกัน เอ้ยไม่ดิโล่ก่อน เพราะตอนนี้คือเหล็กยังไม่พอ โอเค ได้มาเรียบร้อยแล้วลงถ้ำดีกว่า ไหนๆก็ได้เหล็กมาจำนวนหนึ่งแล้ว แต่ก่อนไปนะว่าเดี๋ยวเราจะ craft เป็น ค้อนก่อน สักอันหนึ่งนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันไหนนะ อันนี้ไง อ่านะจะ craft ค้อนอันนี้ไปอันหนึ่ง มันน่าจะขุดเร็วขึ้นน่ะ ทุกคนนอนได้ craft เป็นกริชมานะ หรือเป็น มีดคู่มา เราไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่ากริชหรือมีดคู่นะ แต่มันมีสองเล่มอะ ซึ่งมาดูว่ามันสามารถทำอะไรได้ สามารถกดค้างเพื่อใช้ความสามารถได้ด้วยนะ ไหนเรากับซอมบี้ตัวนี้สิ ไม่เห็นได้อะไรเลย คือนักกดค้างแล้วนะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย กดค้างได้ที่ damage แรงขึ้นเหรอ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ แต่ damage ก็เบาอยู่นะ แล้วลองกดค้างแล้วมันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่าต้องเอาโล่ออกหรือเปล่า นั่นไง อ๋อ ก็คือต้องเอาโล่ออก นี่ไงมันถือสองมือจริงด้วย แล้วเมื่อกี้คือนั้นลองกดค้างดูมันเป็นการพุ่งไปข้างหน้า ไม่รู้ว่ามันเป็นการพุ่งชาร์จและโจมตีหรือเปล่า ไหนลองสิ เอ้า มันก็มี damage นี่ อ่าตีตีตีโอเดี๋ยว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  ขอตั้งหลักแป๊บหนึ่ง ขอตั้งหลักก่อน คือนั้นรู้แล้วว่ามันสามารถใช้อะไรได้ แต่เมื่อกี้คือนั้นลองกดค้างแล้วนะ พุ่งไปหา monster มันก็ไม่ทำ damage นะ แต่มันเป็นการพุ่งไปข้างหน้า และนี่ก็คือชิ้นสุดท้ายสำหรับชุดเกราะ copper นั่นเอง ก็ดูเหมือนเหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็โอเคอะคือตอนนี้น้องยังไม่สามารถ craft เป็น ชุดเกราะเหล็กเต็มตัวได้นะ เพราะตอนนี้คือน้องยังไม่ได้ไปขุดเหล็กเลย ซึ่งนั้นรู้แล้วว่า ดาบคู่หรือกิจคู่เนี่ย คือเมื่อเวลากดค้างน่ะ มันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า แต่มันจะไม่ทำ damage นะ แต่ให้เราสามารถพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็หลบหลีกพวก การโจมตีของ monster ได้อะแล้วก็ได้รับ speed ความเร็วมาชั่วขณะด้วยนะ มันก็ก็ดีนะ แต่ข้อเสียคือมันไม่ทำ damage ตอนพุ่งนะสิ คืออยากจะให้ทำ damage ตอนพุ่งได้จังเลยอ่ะ มันจะดีมากๆเลยนะ แต่ข้อดีคือมันสามารถตีได้สองดาบ ที่นับถือเนี่ย บางทีมันก็ตีครั้งเดียว บางทีก็ตีคู่ เป็นอาวุธที่ดีนะ แต่ข้อเสียคือ damage เบาไปหน่อยนึง มาถึงถ้ำแล้วทุกคนแล้วทุกคนดูนะ ดูนะ การขุดแร่มันจะไม่ลำบากต่อไป เพราะมีค้อนนี้ อ่า นี่ไงเห็นไหมโอ้โห ขุดทีเดียวได้หมดเลยอ่ะ คือมันดีมากเลยค้อนอ่ะ แต่ข้อเสียคือมันใช้ระยะเวลาการขุดนานไปหน่อยอ่ะ แต่มันได้ทั้งหมดเลยนะ นี่นี่ทุกคนดูอันนี้นะ มันสามารถขุดได้ประมาณเก้าบล็อกนะ ทีแรกนะก็นึกว่ามันจะขุดได้แบบว่าเยอะกว่านี้ แต่ดูแล้วคือมันขุดได้ประมาณเก้าบล็อกอะแต่ด้วยความค้อนตอนนี้มันเป็นค้อนเหล็กไง ถ้าเป็นค้อนทองค้อนเพชรอะ เวลาขุดเนี่ยน่าจะขุดเร็วขึ้น และอีกอย่างคือระยะการทำลายหินน่ะ คือน่าจะกว้างขึ้นนะ จากที่เห็นน่ะ เพราะตอนนี้คือเราอัปเกรดมันเป็นเหล็กไง มันกว้างกว่าค้อนหินตั้งเยอะเลยอะ เนี่ยทุกคนดูนะ คือมันขุดกว้างขึ้นเลยอะ เนี่ยเห็นไหมอู้คือแบบกว้างขึ้นน่ะ มันก็ช่วยประหยัดระยะเวลาการขุดแร่ด้วย pickaxe ไปเยอะเลยนะ ถ้าเจอพวกแร่ที่เป็นกลุ่มอ่ะ ใช้ค้อนอ่ะคุ้มสุดเลย ทุกคนนะเจอ slime ด้วยอ่ะ แต่ทำไม slime หน้าตามันดูแปลกๆนะ เหมือนมันจะไม่ได้เป็น slime ทั่วไปอ่ะ คือหน้าตามันดูแบบน่ากลัวขึ้นอ่ะ ถ้าปกติโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวตาย คือหน้าตามันอ่ะ มาดูน่ากลัวขึ้นนะทุกคน คือจากปกติที่สลามจำได้มันจะเป็นหน้าตาแบบแบลๆใช่ไหม แต่อันนี้คือหน้าตาแบบน่ากลัวขึ้นอ่ะ ก็รายละเอียดก็ดีขึ้นนะเราชอบอะ ชอบแบบว่ามันมีแบบ monster ใหม่ๆ มีอาวุธใหม่ๆ แต่ตอนเนี้ย คือ monster ที่เราเจอส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก skeleton ถือเคียว ซอมบี้ใส่ชุดเกราะเนเนชุดเกราะเหล็กเนี่ย ไม่นะแต่ไม่ยอมตาย ถ้าตายนี่คือซอมบี้มันน่าจะถือค้อนนั้นแน่เลย ไม่ใส่ชุดเกราะทอง แต่มันเท่ดีนะชุดเกราะทองเนี่ย อยากได้ขอได้ไหม ขอได้ไหมอ่าเราได้มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน skeleton ตรงนั้นเดี๋ยวก่อนขอกินเนื้อก่อนแป๊บนึง โอเค มาได้เวลาสวนแล้ว มามามาเอาอีกสักดอกหนึ่งอ๋อยังไม่ตาย สามดอกเน้นๆหัว ได้ตุ๊กตาแน่นอน เราชอบตรงในเวลาแบบเล่นธนูอ่ะ คือเรารู้สึกว่าน้องยิงแม่น หรือความบังเอิญไม่มั่นใจ อ่า ตรงนี้มีเหล็กด้วย โอ้ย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 ซอมบี้เด็กไม่เอาไม่เอา ไม่เอาซอมบี้เด็กไม่เอา ตัวอะไรก็ได้แต่ไม่เอาซอมบี้เด็กและเป็นซอมบี้เด็กชาวบ้านเลยนะ เราว่าเราไม่ไหวแล้วคืนนี้เราว่าเรากลับบ้านไปนอนดีกว่าก่อนที่ monster มันจะเยอะมากกว่านี้ มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย พวก monster เนี่ย อันนี้คือนะเอ่อไม่ได้กลับไปที่บ้านนะแล้วทำการรีหัวใจอยู่บนบริเวณข้างบนปากถ้ำอ่ะ แล้วรีอยู่สักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็เช้าเฉย แล้วก็เลยไม่ได้กลับบ้าน แต่พอนั้นลงมานะ โอ้โห monster มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเลย แต่โชคดีนะที่มันมีแร่เหล็กเยอะมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าเนาะสามารถทำเป็นชุดเกราะเหล็กได้ครบชุดแน่นอน โอ้โห ใจเย็นๆ ใจเย็นคุณคุณซอมบี้ใจเย็นๆ คุณซอมบี้ไม่ต้องถือดาบเหล็กมาไล่ฟันผมก็ได้ พูดกันดีๆก็ได้โอเค แต่จะว่าไปฮันนตีแล้วมันจะ drop หรือเปล่าเนี่ย ไม่ drop อ่ะ เสียดาย เราน่าจะได้ดาบเหล็กฟรีๆเลย โอเค โอ้แต่แบบว่าเหล็กตรงเนี้ยเต็มเลยนะ แล้วทุกคนจะสังเกตได้ว่าตอนเนี้ย ท้องฟ้ามันมืดแล้วนะ ตอนเนี้ยถ้ำมืดแล้ว เพราะตอนเนี้ยคือน็อตอยู่ที่ถ้ำเนี้ย ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่อยู่ยอดบนถ้ำอ่ะ จนตอนเนี้ยตอนกลางคืนอีกแล้ว เราใช้เวลาไปทั้งวันคือตามหาเหล็ก แล้วก็จัดการพวก monster ในถ้ำด้วย เพราะ monster เนี่ยมันเกิดเยอะมากๆเลย นี่ขนาดแบบว่าตอนเช้านะ มันก็ยังโผล่มาได้ อย่างเช่นซอมบี้กับ skeleton อ่ะ มันก็โผล่มาได้ด้วยอ่ะ คือเยอะมากๆเลย ไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า คือตอนนี้มันดึกมากๆแล้วนะว่าเรากลับบ้านดีกว่านะ ก่อนที่เราจะเสียเหล็กไปทั้งหมด เพราะถ้าตายขึ้นมาเสียเด็กเอ้ย อันนี้อะไรอะ ว้าว มันมีดาวหางด้วยทุกคน ใช่ดาวหางไหมหรือดาวตก อ๋อ ดาวตก เอ้ยไม่นี่ดาวหางนี่ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ว้าว บรรยากาศคือดีจังเลยอะ่ะ มีดาวแล้วก็มีดาวหางด้วย อ้าว เอาหายไปแล้วอะ่ะ มีแค่นี้เหรอโหอุตส่าห์จะได้ดูแบบเต็มที่สักหน่อย มันมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ไปเลยอะ โอเคนะว่านะไปนอนดีกว่า ก่อนที่ monster มันจะเกิดเยอะกว่านี้ ไหนๆคุณยักษ์โกเลมก็ช่วยปกป้องชาวบ้านเอาไว้ มาเดี๋ยวผมซ่อม อ่า ตัวคุณให้ อ่า โอเค หายสนิทยัง อ่า นี่ก็คือซ่อมให้ละ ปกป้องชาวบ้านต่อไปนะ โอเค คือน็อตอยากจะ ทำยักษ์โกเลมมาอีกตัวหนึ่งอะแต่ตอนนี้คือน็อตมีเหล็กไม่พออะ ถ้ามีเหล็กพอก็จะเอายักษ์โกเลมมาให้อีกตัวหนึ่งให้กับชาวบ้าน ชาวบ้านจะได้ปลอดภัย ในระหว่างนี้นะว่าเราจะเดินเล่นสักหน่อยแล้วกันนะ ในระหว่างรอเหล็กเผาอยู่ ว้าวบรรยากาศคือดีมากๆเลยนะ อ่า นี่นี่มีดอกไม้ด้วยดอกกุหลาบ เอ๊ะใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ดอกป๊อปปี้ เอาดอกป๊อปปี้ให้คุณยักษ์โกเลมดีกว่า ไหนๆคุณยักษ์โกเลมก็ช่วยปกป้อง อ่าบ้านบ้านของชาวบ้านหมู่บ้านแห่งนี้ มาให้ดอกไม้ ให้ดอกไม้เพื่อการขอบคุณ ซึ่งเมื่อกี้แล้วก็ซ่อมเข้าไปแล้ว โอเค เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ จะให้ดอกไม้ไม่ใช่ shake hand เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังผมก่อน ฟังผมก่อนคุณยักษ์โกเลม ฟังก่อนไม่ได้ตั้งใจแค่จะโยนดอกไม้นี้เท่านั้นเองแต่แต่ว่าไปชาวบ้านคนนี้ขายอะไรอะ อ๋อมันฝรั่งอูเดี๋ยวยักษ์โกเลมเขาตามมาแล้ว พี่เขาตามมาแล้ว แต่จะว่าไปบริเวณแถวหมู่บ้านตรงนี้ บรรยากาศดีจังเลยอะ มีผีเสื้อด้วย ในระหว่างเดินเล่นลองใช้ความสามารถของดาบคู่หน่อย ก็ตีแรงอยู่นะ กดค้างเป็นการพุ่งแต่ไม่มี damage อ่ะ แต่ข้อดีคือมันสามารถโจมตีได้สองครั้ง เอ๊ะหรือครั้งเดียว อันนี้ไม่มั่นใจนะแต่แอนิเมชันมันตีได้สองครั้งอะ เห็นปะมันใช้ได้สองครั้ง แต่เราชอบอะเวลาที่กดพุ่งอะมันจะมีการเดินเร็ว สักพักหนึ่งอะ จะว่าไปคุณยักษ์โกเลมหายโกรธแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ผมขอโทษนะ เมื่อกี้ผมขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนตอนนี้นะก็ได้เป็นชุดเกราะเหล็กครบชุดแล้ว เย้ เรียบร้อยแล้ว และประเด็นนะ ชุดเกราะนี้ก็คือเป็นชุดเกราะอัศวินเลยอะ ชุดเกราะเหล็กอะ คืออย่างเท่อะ เนี่ยคือน้องใส่แล้วคือมันเป็นชุดเกราะอัศวินเลยอ่ะ คือเท่มากๆเลยอ่ะชุดเกราะเหล็กอ่ะ เราอยากเห็นชุดเกราะของ diamond ชุดเกราะของ netherite อ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ อันนี้คือแบบว่าชุดเกราะเท่มาก มันเป็นชุดเกราะอัศวินน่ะคือเท่มาก ทุกคนในขณะที่เรากำลังจะปิดคลิปนะเราได้เจอโจรสลัดมาบุกชาวบ้านและมาพร้อมเรือด้วยนะแล้วก็ปืนใหญ่ ซึ่งเราสงสัยว่า นี่คือเป็นหัวหน้าโจรสลัดหรือว่ากาลฝีเรือที่ จะมาขโมยสมบัติหรือเปล่า ไหนๆก็มาแบบนี้แล้วน้องอยากได้เรือไม่รู้ว่ามันจะ drop เรือหรือเปล่านะ นี่นี่นี่ฟูฟู มาสิอุ้ยมันมันยิงปืนใหญ่มา แต่ไหนไปโอ้โห ยิงแรงไปไหม นี่ขนาดนะใส่ชุดเกราะเต็มตัวเลยนะ โอ้โหยิงแรงมาก อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมมีควันอะไรดำๆด้านซ้ายด้วย ไอเออเออเอาดาบพังอีกค้อนตีอ่ะได้แล้ว กล้าดียังไงมาทำ KandNot TV อัศวินผู้ยิ่งใหญ่แห่งนี้ฮะ แล้วเข้ามาอาณาเขตในหมู่บ้านของฉัน แกต้องเจอค้อนค้อน เย่ในที่สุดนะก็ปราบโจรสลัดสำเร็จแล้วแต่เมื่อกี้คือมันยิงปืนใหญ่คือโอ้โหแรงมากเลยนะเมื่อกี้ คือถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะเหล็กคือเราตายแน่นอนอ่ะ แล้วคือเราได้เป็นเรือมาด้วยแฮะ ทุกคนมันเป็นเรือโจรสลัดขนาดเล็กอะแล้วมีปืนใหญ่ด้วย แต่มันก็ไม่สามารถยิงได้ไม่รู้ทำไมนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกันมั้งนะหวังว่าคงจะเพลิดเพลินการผจญภัยของน็อตนะ โอเคงั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย แต่จะว่าไปทำไมปืนใหญ่มันใช้ไม่ได้เนี่ย แต่เรือโจรสลัดคือเท่มากเลย